โดยในครั้งนี้นะครับมีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมกิจกรรมในพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายประเทศไทย และได้ร่วมกันปิดแผ่นทองลูกนิมิต เพื่อสถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกายโทชิหงิ บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโยในวาระครบรอบ 80 ปีด้วย นอกจากนี้นะครับชาวญี่ปุ่นยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ โดยได้มีโอกาสร่วมกันนั่งสมาธิเจริญภาวนาภายใต้แสงเทียนนะครับ โดยจากการร่วมกันปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ หลายท่านก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่ามีประสบการณ์ภายในที่รู้สึกกายสบายแล้วก็ใจสบาย ใจหยุดรวมเป็นจุดเดียวกันที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 บางท่านได้กล่าวนะครับว่าชอบนั่งสมาธิในท่ามกลางธรรมชาติ ได้ทำตัวให้กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันกับธรรมชาติ มีอารมณ์ที่สบายและมีความสุข ปล่อยใจตามเสียงนำนั่งสมาธิ ทำให้ใจนิ่งมากขึ้น ไม่มีความฟุ้งซ่านนั่นเอง จากนั้นนะครับพระอาจารย์ฐานิโยนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่สามารถถ่ายทอดและก็สื่อสารในภาคภาษาญี่ปุ่นได้ ได้มีโอกาสนำทุกท่านในการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ส่งผลทำให้หลายท่านบอกว่ามีความปลื้มใจ แล้วก็นั่งแล้วมีความสุขใจ อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญในแดนอาทิตย์อุทัยด้วยครับ